โรงเรียนวัดแม่ริมวิทยา สังกัดสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ โรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา ในความอุปถัมภ์ของคณะสงฆ์อำเภอแม่ริม ผลิตบุคลากรเพื่อชาติและพระพุทธศาสนา ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียน ปฏิบัติดีมีความรู้เชิดชูพุทธศาสตร์ เปิดทำการเรียนการสอนวิชาต่างๆ ตามหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ และหลักสูตรเพิ่มเติม ทั้งชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยนักเรียนที่จบหลักสูตรของโรงเรียน มีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับโรงเรียนของรัฐทุกประการ สามารถสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร ตำรวจ สาธารณสุข วิทยาลัย หรือมหาวิทยาลัยของรัฐทุกแห่ง นักเรียนทุกรูปมีอาหารกลางวัน มีสิทธิ์ขอรับทุนการศึกษาของโรงเรียน และมีประกันอุบัติเหตุให้ฟรี โรงเรียนวัดแม่ริมวิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนเพื่อเข้าศึกษาต่อ ประจำปีการศึกษาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.สนใจติดต่อขอรับระเบียบการได้ที่ โรงเรียนวัดแม่ริมวิทยา วัดแม่ริม ตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โทร 053-299-336 บวชฟรี เรียนฟรี ที่พักฟรี มีทุนการศึกษา เพื่อพัฒนาบุคลากรให้เป็นกำลังของชาติและพระพุทธศาสนา
อาจจะมีบางที่ที่เธออ่อนล้า อาจจะมีเวลาที่เธอท้อใจ เหนื่อยก็พักแล้วยืนขึ้นใหม่ไม่เป็นไร ไม่นานคงจะดี อยากให้เธอคิดถึงวันเหล่านั้น จากวันนั้น เรามาได้เกินครึ่งทาง หากยอมแพ้ เมื่อเดินมาตรงกลางสิ่งที่หวัง ก็คงต้องจบกันไป อย่าลืมความฝัน อย่าปล่อยให้ฝัน เป็นแค่ฝัน ที่เลือนลางไป บอกตัวเองอดทน เอาไว้ สุดลมหายใจ จะไปให้เจอความจริง
กูตัวไล่ตรงบนในโรงเรียนมาว่าเมลีวิทยาเนาะพวกกูเจ๋งปังตัวอยู่ปังเดินทางรอบและตามทางห้า ในโรงเรียนกูเจ๋งปังอยู่ห้า อยู่กูเจ๋งปังอยู่ไหนอยู่จุดพ่อใจแข็งแรงไปแล้วฮะ ถ้าอยากกู ลูกตัวกูซาตา กูเกิดต่อมหาวิทยาลัยฮะโรงเรียนกูจึงสร้างกูกันได้ฮะ
เก็บเกี่ยวความฝันและความหวังดีไมตรีมาให้ ฝากเป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่ ไปได้ไกลเท่าไหนก็อยู่ที่ใจตัวใครกำหนด คนเราอยู่กันได้ก็ด้วยฝันทุกชนทุกชั้นต่างก็เป็นทางนั้นใครจะเติมพลังให้ฝันได้มากกว่ากัน อยากให้คุณได้สมดังที่ฝัน ฝันอะไรให้ใครก็ตาม อยากให้คุณได้สมดังที่หวัง ตั้งใจไว้ทุกประการ โรคภัยก็อย่าได้มาผ่านการงานอย่าให้ติดอย่าให้ขาดทั้งนั้น
ถ้า ออกกูเจ๋งปังกูสร้างกูเด้อ สุดตัวฮะ
รักใคร
ถ้าอยาก
ก็ ให้รักกันได้นาน
ไม่อยากกูจะบอก ตัว แต่ละ
ๆ
เฮ็ดให้พ่อแม่เฮาเชื่อใจได้ตั้งใจจากพ่อแม่เฮา เมื่อเฮาเลยมาเป็นเจ้าสาวในโรงเรียน Wat Maerimwittaya ตั้งโรงเรียนก็เลยหาที่อยู่ของเฮา ตั้งเจ้าวัดก็เลยเตยพ่อแม่อยู่ดีๆจากโรงเรียน Wat Maerimwittaya เฮาตีกัดต่อที่จันมหาวิทยาลัย หลายๆที่ที่มีตั้งโรงเรียนก็มีโควต้า ให้โควต้าเรียนฟรี ให้จันมหาวิทยาลัยหลายๆที่ เฮาก็ย้อนเชิญชวนพี่น้องใจชาวไทยทั้งหลาย
เกี่ยวความฝัน และความหวังดีไมตรีมาให้
มา หาปิญญาในโรงเรียนวัดแม่ริม วิทยาจอมขาวเสียค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจเป็นลมหายใจเติมไฟที่ว่าหมด ผ่านจากวันวานก็ยังหวานได้เริ่มต้นวันใหม่